สวัสดีค่ะ นางสาวเพชรลดา เพชรรัตน์นะคะ รหัสนักศึกษา 64111572057 นะคะ อยู่ห้อง 2 นะคะ สาขาครุศาสตร์วิทย์ทั่วไปนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดเกี่ยวกับปัญหาของการใช้ภาษาไทยนะคะ 1นะคะ ก็คือการฟังค่ะ การฟังนะคะ ในส่วนตัวนะคะ ก็จะเป็นคนที่แบบเวลาคนพูดเนื้อหายาวๆ หรือว่าพูดเยอะๆนะคะ จะจับใจความของการฟังเนี่ยไม่ค่อยจะทันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือแนวทางการแก้ไขเนี่ยก็คือต้องมีสติให้มากเวลาที่เขาพูดนะคะ แล้วก็ต้องคิดตามไปด้วยเวลาที่คนพูดนะคะ พูดให้เราฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็จะทำให้เราฟังได้ดีมากขึ้น แล้วก็ปัญหาแล้วก็ประโยชน์ที่จะได้รับนะคะ ก็คือทำให้เรามีทักษะการฟังที่ดีขึ้น จับใจความประเด็นสำคัญได้รู้เรื่องมากขึ้นค่ะ แล้วก็ด้านที่2นะคะคือด้านการอ่านค่ะ ทางด้านการอ่านนะคะ ก็คือปัญหาของตัวดิฉันนะคะ ก็คือเป็นคนที่จะอ่าน1รอบเนี่ยคือยังไม่ได้ใจความสำคัญก็ต้องอ่านอย่างน้อยเนี่ย 2-3 รอบนะคะ ก็คือการแก้ไขปัญหาของตัวเองนะคะ ก็คิดว่าเวลาว่างเนี่ยก็คือควรอ่านหนังสือให้มากขึ้น แล้วก็ควรเน้นคำหรือว่าคำที่เราพบบ่อยๆนะคะ ในเรื่องที่เราอ่านมันอาจจะเป็นใจความสำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผลที่ได้รับนะคะ ประโยชน์ก็คือทำให้เรามีทักษะการอ่านที่ดีขึ้นรู้เรื่องมากขึ้น อาจจะอ่านจากเมื่อก่อนเป็น3รอบก็เดี๋ยวนี้ก็อาจจะเหลือน้อยลงสัก2รอบหรือว่า1รอบค่ะ แล้วก็ทางด้านการเขียนนะคะ เป็นคนที่เขียนคำหรือว่าสะกดคำที่เป็นคำสะกดอะค่ะตามคำบอกเนี่ยเขียนไม่ค่อยจะถูกเพราะว่ามันเป็นคำที่เราไม่ได้รู้ความหมายหรือเราไม่ได้คุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็วิธีการแก้ปัญหานะคะ ก็คือฝึกเขียนตามคำบอกบ่อยๆ แล้วก็หาความหมายของคำที่เราไม่คุ้นหรือว่าคำที่เราไม่ค่อยได้เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฝึกเขียนบ่อยๆ ก็จะประโยชน์ที่ได้รับนะคะ คือทำให้เราอะเขียนได้ดีค่ะ ได้ดีมากขึ้นจากเมื่อก่อนที่เราเคยเป็นนะคะ แล้วก็ปัญหาทางด้านต่อไปนะคะ พูดทางด้านการอ่าน การเขียน การฟัง อ๋อ ปัญหาทางด้านการพูดค่ะ ปัญหาทางด้านการพูดของดิฉันก็คือ เป็นคนที่พูดเร็วค่ะ แบบเวลาตื่นเต้นเนี่ยคือจะพูดเร็วมาก แล้วจะค่อยพูดซ้ำไปซ้ำมาวนไปวนมานะคะ ก็คือแนวทางการแก้ไขปัญหาเนี่ยก็คือฝึกพูดบ่อยๆ หรือว่าเตรียมเนื้อหาเรียงลำดับการพูดของตัวเองให้ดีค่ะ เวลาที่เราจะไปพูดหรือนำเสนองานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ฝึกพูดบ่อยๆ ลดความตื่นเต้นของตนเอง ประโยชน์ที่จะได้รับนะคะ ก็คือทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่พูดดีขึ้น พูดช้าลง แล้วก็ไม่พูดซ้ำวนไปวนมาทำให้คนอื่นเข้าใจในสิ่งที่เราพูด และเราก็จะมั่นใจในตัวเองมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ